สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ ถังบำบัดเศษอาหารเรานะครับ ก็วิธีนี้นะครับเป็นการค้นพบนะครับของประเทศแคนาดานะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2531 นะครับ ก็เราก็สามารถเอามาดัดแปลงได้นะครับ ว่าทำไงนะครับ ก็จะมีถังเล็ก1ใบนะครับ แล้วเราก็เจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อที่จะเอาตะกร้าใส่อย่างนี้นะครับ ใส่ไว้ข้างในครับ แล้วก็ถังใหญ่นะครับ อีก1ใบแล้วก็เจาะรูเหมือนกันนะครับ ก็ประโยชน์ของ ถังบำบัดเศษอาหารนะครับ คือไม่ให้เป็นแหล่งเชื้อโรคหรือไปปนเปื้อนกับขยะอื่นๆนะครับ ที่ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ครับแล้วก็2ธาตุอาหารที่จะเกิดจากการย่อยเป็นผลพลอยได้ใช้ในการปรับปรุงดินนะครับทำให้ดินมีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ แล้วก็3ครับช่วยกำจัดขยะเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานในตอนกลางวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เดี๋ยววิธีการนะครับก็จะมี เราต้องหาพื้นที่มาเหมาะนะครับ ที่ให้แดดส่องเข้า ถึงได้ทั้งวันนะครับ ก็ถังนี้ก็ผมก็จะเป็นถังสีนะครับ เอามาประยุกต์ใช้นะครับ คือเราไม่ต้องไปลงทุนนะครับ ก็จะมีขายตาม ท้องตลาดในพวก Lazada อะไรนะครับ ก็มีขายนะครับ พวกกระติก พวกถังที่ ใหญ่ๆกว่านี้นะครับ แต่นี้ผมใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็ขยะ อาหารนะครับ เศษอาหารนะครับ ก็มีวันหนึ่งก็ประมาณ ไม่ถึง1กิโลกรัมครับ ก็จะใช้ขนาดนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับเราก็สามารถประยุกต์มาใช้โดยไม่ต้อง ใช้งบ สักบาทเลยนะครับ ก็เป็นถังสีเก่านะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูที่หน้างานกันนะครับ การขุดหรือการวางลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับ ขั้นตอน แรกนะครับ เราก็จะหาพื้นที่เหมาะนะครับ หาพื้นที่ ไม่ให้อยู่ใต้ร่มเงานะครับ ก็ได้ที่นี้แล้วนะครับ ก็จะขุดหลุมเลยนะครับ นะครับ ถ้าอยากจะให้ดีก็ดินเลยนะครับ นี่คือ ของผมก็จะเป็นหินปนดินนะครับ
มีคนนี้เหรอ
นะครับเราก็จะขุด ให้พอเอา ถังลงไปนะครับ คือเศษ1/4ของถังนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ตอน ขุดเสร็จนะครับ นี่ครับหลัง ที่เราขุดแล้วครับ เราก็จะได้มา
สวัสดีครับ
ลักษณะนี้นะครับ ก็ข้างในนะครับ ผมก็จะเอาเศษอิฐบล็อกนะครับ วางรองก้นถังอีกรอบนึงนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเศษอิฐบล็อกนะครับ ก็จะเป็น เศษหินก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับ ก็ได้หลุมแบบนี้นะครับ สักครู่นะครับ ปรับกล้องนะครับ เพราะว่าทำคลิปคนเดียวนะครับ ก็ยากนะครับ นี่นะครับ
เสียงรถใครอะ
นะครับเราก็จะเอาถังใบใหญ่ลงไปเลยนะครับ
เอาเลย
แล้วก็ตามด้วย ถังใบเล็กนะครับ สักครู่นะครับ เพราะว่าถัง ตะกร้าลงไม่ได้นะครับ
ไป ไม่
ก็บีบมาคนเดียวเหรอ ดูดิ ฮิมินมาปะ
อีมินหน่อย อีดีหน่อย อีมิน อีดี แล้ว ก็ไปดู ตอนนั้น น้ำตอนนั้น น้ำ อันนี้หลุม อันนี้หลุม หลุม อันนี้หลุม
ยุงกัดนะ
อันนี้หลุมเราทำหลุมให้เพียน แต่ว่าอะไรดีแบบ
นะครับ เราก็ได้ถังบำบัดเศษอาหารเราแล้วนะครับ นี่ครับ โดยงบ ของเราที่ทำครับ ไม่เสียเงินสักบาทนะครับ ใช้อุปกรณ์ ที่มีในบ้านนะครับ ก็เวลาเราเทนะครับ เทเศษอาหาร เราพยายามเทให้ลงนี้ครับ อย่าให้เข้า ช่องว่างตรงนี้นะครับ ก็จะลักษณะนี้นะครับ ก็เก๋ไก๋ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องไปลงทุนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถทำกันได้ทุกบ้านนะครับ คือป้องกันพวกแมลงวันอะไรก็ได้นะครับ เราไม่ได้ทิ้ง เดี๋ยวเราลองเอาเศษอาหารมาทำนะครับ นี่นะครับเป็นเศษอาหารนะครับ เปลือกไข่ก็สามารถ เอาทิ้งได้นะครับ เปลือกไข่ก็สามารถย่อยได้นะครับ แต่ข้อห้ามครับคือห้ามเอา ถุงพลาสติกนะครับ เศษขยะ อย่างอื่นนะครับ ก็ขยะที่เราจะทิ้ง <coughs> ก็ไปทิ้งที่ถังขยะนะครับ ส่วน เศษอาหารนะครับ แล้วก็เอามาบำบัดที่ถังนี้นะครับ ก็สามารถรับน้ำหนักได้ วันละเป็นโลครับโลกว่าได้นะครับ ขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะ เอาเทลงไปเลยนะครับ นี่นะครับดูข้างในที่เราเทลงไปนะครับ ก็ รอให้แดดออกนะครับ เพื่อให้เขาทำปฏิกิริยานะครับ ก็เป็นการทำ ถังบำบัดเศษอาหาร โดยไม่ต้องใช้งบสักบาทเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เอาแล้วลืมไปนะครับ อย่าลืมปิดฝาด้วยนะครับ ทุกครั้งครับ ปิดฝาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ